สอนใจไว้ด้วยธรรม อย่ารอให้กรรมมาสอนแทน พระธรรมเทศนาโดย หลวงปู่หลุย จันทสาโร ในชีวิตของคนเหล่านั้นนะครับ ส่วนมาก จะเข้าใจธรรมะกัน ก็ต่อเมื่อถึงตอนเจ็บไข้ได้ป่วย หรือตอนที่ชีวิตกำลังลำบาก ตอนที่เราอกหัก เราจึงจะรู้คุณค่าของใจของเรา เสียบุคคลมันเป็นที่รักไป เราจึงจะรู้ว่าความสุขมันสั้นแค่ไหน แต่หลวงปู่หลุยท่านได้สอนว่า อย่ารอให้ทุกข์มันมาถึงเสียก่อน ค่อยที่จะเรียนรู้ อย่ารอให้กรรมตามมาถึง เพราะตอนนั้น มันจะเจ็บจริงๆ ทุกอย่างที่เรามีทั้งร่างกาย เงินทอง บ้าน รถ ก็แค่ของยืมมาใช้ชั่วคราว วันหนึ่งก็ต้องคืนเขาไปทั้งหมด เหลือไว้แค่บุญกับบาปที่ติดตัวเราไป เพราะฉะนั้น แทนที่เราจะปล่อยใจลอยไปตามโลก ให้เราหันมาฝึกใจสอนใจตัวเองบ้าง ให้รู้เท่าทันกิเลส รู้ทันความไม่เที่ยง เพื่อวันหนึ่งข้างหน้า เวลาความทุกข์มาถึง เวลาที่ความทุกข์มาถึง ใจของเราจะได้ไม่ล้มลงง่ายๆ สอนใจไว้ก่อนด้วยธรรมะ จะได้ไม่ต้องรอให้กรรมมาสอนเรา แบบที่ทำให้เราต้องเสียใจทีหลัง เรามารับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่หลุย จันทสาโร ในเรื่องสอนใจไว้ด้วยธรรมกันครับ ซึ่งพระธรรมเทศนานี้ คัดมาจากหนังสือจิตตภาวนา มรดกล้ำค่าทางพุทธศาสนา รวมพระธรรมเทศนาภาคปฏิบัติของพระสุปฏิปันโน เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ให้ตั้งใจ ให้รักตัว อย่าเพลิดเพลินนัก อย่าค้นคว้า สมบัติในโลกไม่ใช่ของใคร เราเกิดมาในโลกนี้ไม่ใช่ของใคร เราเกิดมาในโลกนี้ อวัยวะร่างกาย เรายืมเขามาใช้ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปวันไหน ทราบไม่ได้นะ ทรัพย์สมบัติเงินทองก็ยืมของเขามาใช้ บางคราว ทรัพย์สมบัติออกไปจากตัว ชิบหายด้วยโจรภัย อัคคีภัย บางคราวก็ต้องตายก่อนสมบัติ มันไม่เที่ยง ให้นึกให้มากทีเดียว อย่าเอาของชั่วถมใจตัว ให้เอาธรรมสอนใจตัวให้มาก อย่าเอาสมบัติเงินทองสอนใจ ให้เอาธรรมศาสโนวาท ของพระพุทธเจ้า สอนจิตสอนใจ เดินมรรคให้ถูก ปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ มันชอบทุกอย่าง ปัญญาเห็นชอบ เห็นอวัยวะร่างกายทุกส่วนแปร แปรนั้นมันไม่เที่ยง แปรให้เห็น หากว่าเห็นความแปรแล้ว ความไม่แปรก็เห็นอยู่ในนั้น เห็นความตาย ความไม่ตายก็รู้จักมีอยู่ในนั้น หนาวก็มีร้อนแก้ มีตายก็มีไม่ตายแก้ มันแก้กันอยู่นะ อย่างพระมหาบุรุษ เอาไม้สีไฟถูกัน ให้เป็นไฟไม่ได้ ก็ต้องเอาไม้แห้งๆสีไฟไม่ได้ จิตของเราอย่าเอาราคะโทสะโมหะให้ชุ่ม ไม่ได้เจริญศีล ไม่ได้เจริญภาวนา ไม่แคล่วคล่อง มันเป็นภาระมากทีเดียว คล้ายๆกับว่าเอาไม้ชุ่มด้วยน้ำมาสีไฟ ไฟไม่ออก มันต้องแห้งทีเดียวจึงจะสีไฟออกได้ แม้จิตของเราก็ต้องแห้งจากราคะโทสะโมหะ มันจึงจะระเบิดซึ่งไฟออกมา พระพุทธเจ้า พระอริยเจ้า ท่านพิจารณาทุกข์ ปัญจกขันธาทุกขา เบญจขันธ์เป็นทุกข์อย่างยิ่งทีเดียว พวกเราแบกหามอยู่เรื่อยๆ ไม่รู้จักปรงวิธีไหน ไม่เหมือนพระอริยเจ้า รู้จักปรง เจริญสมถะ เจริญวิปัสสนา ให้แคล่วคล่อง ให้แข็งกล้า ปรงด้วยวิธีนี้ พวกเราปรงไม่ได้ หาบอยู่อย่างนั้น หนักอยู่อย่างนั้นเอง หนักรูป หนักเวทนา เวทนาสังขารวิญญาณ หนักขนาดไหน ต้องหาเรื่องอาหาร เรื่องกาย ต้องหาเครื่องประดับ ต้องหาผ้า หากางเกง หาซิ่นนุ่ง หมดไปหลายร้อยตัวตั้งแต่เด็กๆมา ข้าวก็หมดไปหลายยุ้งหลายฉาง มันหนักขนาดนั้นทีเดียวนะ แต่ก็ไม่ปลงอนิจจังทุกขังอนัตตา เหมือนสมถวิธี วิปัสสนาวิธี เมื่อปลงเหมือนพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ ก็ไม่เกิด เรายังปลงไม่ได้ ก็ห่อไปเกิดอีกที เป็นวัฏฏะ วังวนเกิดตาย หาต้นปลายไม่ได้ มันนานนักหนานะ หาต้นหาปลายไม่ได้ ผัวผัวเมียเมียพบกันหลายชาติ ผัวตายเมียตาย ร้องไห้หากัน ลูกตาย ร้องไห้หากัน นี้เององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ตรัสว่าร้องไห้หากัน หากสะสมไว้ทุกๆชาติ น้ำตาที่อันตรธานหายไป ยิ่งกว่าท้องน้ำมหาสมุทรทั้งสี่ อีกประการหนึ่ง เรากินน้ำนมของมารดา ยิ่งกว่าน้ำมหาสมุทรทั้งสี่ เหมือนกินในชาติหนึ่งหนึ่งหลายๆชาติผสมกัน ความทุกข์108พระพุทธเจ้าท่านกล่าวอย่างที่อาตมาพูดนี้ สัตว์ที่เกิดมี3ชนิดนะ บิดามารดาเคล้าคลึงกันหนึ่ง น้ำอสุจิผสมกันหนึ่ง สัตว์เข้าสู่วิญญาณหนึ่ง สามอย่างทีเดียว แล้วทีนี้เด็กไม่ใหญ่ข้างนอกมันใหญ่ข้างใน มันออกมา พระอรหันต์หวาดเสียวตอนมนุษย์อยู่ในท้อง มันคล้ายๆแมลงหนีฝนไปอาศัยอยู่โคนต้นไม้ เด็กที่อยู่ในท้องมารดา นำอาหารเก่าอาหารใหม่พอกศีรษะ เด็กนั้นคุดคู้อยู่ ไม่ใช่เดือนสองเดือน ตั้งหลายเดือนกว่าจะออกมา ไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินไม่ได้ ต้องคุดคู้อยู่อย่างนั้น มหันตทุกข์ใหญ่ๆพระอรหันต์รู้ด้วยวิธีนี้ ไม่ปรารถนาจะมาเกิดในโลก อยู่ในท้องของมารดาสกปรกมาก อากาศก็ไม่ดี สารพัดทุกอย่าง อีกประการหนึ่ง เด็กเวลาที่จะออกจากครรภ์มารดา เหมือนควานใส่ช้างออกมาจากเพดานช่องแคบ ตอนนี้แม่ก็ดีเด็กก็ดี จะเป็นจะตายในระหว่างนั้น เด็กกระดูกก็อ่อนเนื้อก็อ่อน หมอบหัวชนช่องทวารของแม่ ไม่ใช่กว้างขวางเพราะเด็กจะคลานออกมาได้สะดวก มันรีดออกมาโขกกระดาน ร้องไห้ หมอตำแยหรือนางพยาบาลไปจับเด็ก คล้ายๆกับเข็มแทง เด็กร้องวิดวิดวัดวาด นี่แหละพระอริยเจ้าคำนวณความทุกข์เช่นนี้มากมายทีเดียว เจ็บปวดเท่าไหร่ไม่ควรปรารถนามาเกิดในโลกนี้ มาทุกข์เปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไร ก็เอาไปไม่ได้ เงินทองข้าวของเอาไปไม่ได้ ต้องเอาวางไว้ในโลก บางคราวสมบัติเหล่านั้น เราหนีมันไปก่อน เราตายก่อน บางคราวสมบัติเหล่านั้นหายไปจากตัวของเรา เอาไปได้แต่บุญแต่บาปอย่างเดียว สุดท้ายแล้วชีวิตของคนเรา หนีไม่พ้นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ของดีของรักของหวงแค่ยืมมาใช้ชั่วคราวทั้งนั้น วันนี้ยังอยู่ พรุ่งนี้อาจหายไป ไม่ว่าจะทรัพย์สินร่างกาย หรือคนใกล้ตัว สิ่งเดียวที่ตามเราทุกภพทุกชาติ คือบุญกับบาปที่เราทำไว้ ทำดีก็เบาใจ ทำชั่วก็หนักใจ ไม่มีใครช่วยแทนได้ เพราะฉะนั้น อย่าปล่อยให้กิเลสมันลากเราไปจนสุดทาง อย่ารอให้กรรมมาสอนตอนที่มันเจ็บเกินแก้ ให้ธรรมะเป็นครูสอนใจเราทุกวัน เริ่มจากเรื่องง่ายๆ รู้เท่าทันความคิด ไม่พูดร้าย ไม่ทำร้ายใคร ทำใจให้สงบสักนิด เห็นความไม่เที่ยงสักหน่อย ก็เหมือนได้ฝึกใจไว้ก่อนเจอความทุกข์ หลวงปู่หลุยท่านกล่าวว่า สอนใจไว้ด้วยธรรม ก่อนที่กรรมจะต้องมาสอนแทน คำสอนนี้ฟังดูง่าย แต่ถ้าใครทำได้จริง ชีวิตจะไม่ต้องเจ็บช้ำจากสิ่งเดิมๆอีกเลย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ